ธรรมดาเนี่ยเขาก็ไม่ให้หรอกเมืแ่อบบก่อนนี่เขาไม่ให้คณะใต้วัดเขายังไม่ให้เขียนเลยมาสะปั๊บหลงใส้หลงขัวนะหนงังสือไม่กี่ตัวลงทุนไม่กี่พันบาทนี่ทำไมลวงพอแดงถึงไม่เขียนใต้ให้เขาก็ยังที่ว่าแล้วว่าเขาไม่ให้เขียนให้คนงงก่อนมั้ง <c oughs> หรือพ่อเทวดาเขาว่าลุงพ่อแดงนี่มีเงินมากมั้งก็เลยไม่ค่อยให้เทวดาซื้อยังไงเทวดาอะไรนะเทวดาเขาซื้อยังไงใช่ไหมโอ้เขาจะมาหาทานนี้เองเขาจะมาหาลุงพ่ออย่ ترام صحایدی تمام اول نصب ده سال دیگه ناوا اما تو پایید ให้ให้เหย่อให้เลยื่อนั่นสุดมากเขาไปลงทุนนี่สุี่สุ้นีุดที่สุดนี่สุอนี่สุดนี่สุี่สห้นี่สุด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 น่สุด้ี่สมดนี่สุ่สุนี่สุดนี่สุดนี่นี่สุดนล่าุดนี่สุดนี่สุนสุดนีใดนี่สุดนี่สุสาดนี่ดนี่สุดนี่ส่สุดนนี่สุดนี่สุดนี่สุดาี่สนี่สุดนี่สุดนี่สน หลวงพ่อครับหยมจะได้มามีเอฟซียาโยมก็ฝากเรียนถามหลวงพ่อมาเขาอยากจะทราบลูกก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะไหมเขาอยากจะทราบว่าความเป็นมาของของของพระเจ้าอู่ทองของตรงเสียยุทธยานเรื่องกันมาอย่างไรครับคือจริงๆแล้วนี่ คำว่ากรุงศรีอยุธย,ยาเนี่ยพระเจ้าอู่ทองเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นยุคที่เพราะว่าขอมนี้จะสิ้นบทบาทตอตมือกอดหลังยุคไทยวรมบันทีเจ็ดเนี่ยไทยวรมบันทีเจ็ดนี้เนี่ยถือว่าราชวงศ์วรมบันนี้เนี่ยถือว่ายุคติหลังจากที่ว่าไทยวรรบันทีเจ็ดเนี่ยสวรรคตเขาห้ามต่อ ทำไมเขาจึงหา้าไม่ให้ต่อเพราะเขาถือว่าหนึ่งสวรรค์ไม่คุ้มครองถ้าจะไปตั้งราชวงศ์บรมันคนที่แปดคนที่เก้าคนที่สิบเพราะว่าราชวงศ์บรมันเนี่ยจะปิดท้ายด้วยมหาจากักรพรรดิเพียงแค่คือมหาจากักรพรรดิคนที่เจ็ดเท่านั้นละ่ะแต่ถ้าจะนับคำว่าเป็นบรมัน กษัตริย์ผู้นั้นอย่านั่งบรลลังกับชัยวรมันที่เจ็ดและยาสถาปันาเป็นกษัตริย์ในในใต้สเวตฉัดที่ชัยวรมันที่เจ็ดตั้งสถาปนาทีนี้คนทั้งหลายเนี่ยชัยวรมันที่แปดเนี่ยเพอชัยวรมันที่เจ็ดท่านสวรรคตชัยวรมันที่แปดเนี่ยก็อยากจะ นั่งขึ้นบันลังแต่ฟ้ามันผ่าแผ่นดินมันไหวแล้วที่สำคัญที่สุดมันร้อนก้นทำให้ทั้งเมืองเนี่ยมันเกิดความกลาหลทีนี้จากนั้นเนี่ยพวกครามทั้งหลายเนี่ยพอแผ่นดินมันไหวอ่ะเขาก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมบัลลังของชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยจะต่อเป็นที่แปดไม่ได้โดยที่ว่าอาศัยนั่งทับบัลลังอันเยกันเขาก็ให้เหตุผลว่าเขายกเลิกไม่ให้มีวรมันนี้เนี่ยอีกต่อไปแต่ถ้าจะต่อต้องไปสร้างราชวังใหม่ต้องไปสร้างสเวตชัตดใหม่ อย่าเอาของเก่านี้เอาออกไปทีนี้พอแต่เขาไปสร้างใหม่ไปสถาปนาใหม่สวรรค์ไม่ให้การคุ้มครองและยอมรับก็เลยเป็นเหตุทำให้ไม่มีความสุขบ้านเมืองก็เกิดการระส่ำระสายกระบฏก็เกิดขึ้นทั่วหัวเมืองแย่งกันเป็นใหญ่ทะเลาะวิวาทกัน ทำให้ช้ยวรมันที่แปดนี่ปวดเสียนเย็นกล้าวเมื่อก่อนช้ยวรมันที่แปดนี้นี่เป็นลูกบุญธรรมของชัยวรมันที่เจ็ดแต่ก็ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของชัยวรมันที่เจ็ดแต่ว่าด้วยที่ว่าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย แย่งบัลลังก์ของพ่อชัยวร,รมันที่แปดมาแต่ทีนี้พอท่านแย่งมาปับ๊บมันแย่งมานานเด็เขาบอกว่าหลายสิบปีกว่าชัยวร,รมันที่เจ็ดจสวรรคตทีนี้พอมันนานเนื้อนานก็เลยเป็นเหตุทำให้ความอาติความชิงชังเนี่ยพ่อของชัยวร,รมันที่แปดอยากจะขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิต ก็อยากจะเป็นเจ้าเนื้อหัวให้คนทั้งแผ่นดินเนี่ยได้กราบไหว้บูชาตนเองบ้างและก็ให้ตัวเองเนี่ยมีหน้าตาอยู่ในธรรมเนียบของราชวงศ์วรมันแต่แต่ซึ่โซจริงๆเนี่ยใช้วร,รมันที่เจ็ดไม่ใช่กษัตริย์ที่ฟ้าดินเนี่ยกันแกลง้งหรือว่าฟ้าดินเขาตั้งข้อรังเกียจไม่ใช่ ว้าดินกลับให้การยอมรับพร้อมที่จะอุปถัมภ์ให้ทุกหัวเมืองต่างๆมีสัมพันธ์ไมตรีคนตกข้าวปลาอาหารสะดวกสะดมทุกอย่างข้าราชบริพารรักใคร่กมเตียวซึ่งกันและกันมีบ่าวไพร่กี่ร้อยคนกี่พันคนอยู่ใต้อำนาจของ วรมันที่เจ็ดพระองค์เดียวทีนี้พอใช้บวรมันที่แปดเนี่ยขึ้นสวยชาติเป็นกษัตริย์แล้วก็ต้องอาศัยพรามโกโรหิตทั้งหลายเนี่ยเสริมบุญบารมีของตนเองแต่ทีนี้พรามจะเสริมยังไงก็แล้วแต่หรือสีจะเสริมไงก็แล้วแต่ เมื่อฟ้าดินมันไม่ยอมรับเนี่ยก็เท่ากับว่าเข็นคลกขึ้นภูเขาอะ่ะเอาชัยวรมันที่แปดนี้เนี่ยเข็นคลกแรงเชียก็คือฤษีกับขวกปูโรหิตทั้งหลายเอาเฮ้เฮ้เฮ้อย่างเงี้ยก็ขึ้นไปแต่ไอ้คนที่เข็นจริงๆก็คือคนคนเดียวก็คือ ทีนี้หลังจากนั้นอยู่ได้ไม่นานใสซึดก็มากความกลาหลนี่ก็เกิดดีและอนีน้ำซ้ำพ่อของชัยวรลมันที่แปดนี้เนี่ยเป็นคนที่น่าไหว้ลังหลอกเป็นคนที่คบไม่ได้เพราะว่าตั้งแต่ที่ตัวเองนี่เสีย ตำแหน่งการเป็นชัยวร,รมันเนี่ยลงปั๊บเนี่ยส่วนบทบาทเป็นซาตานเป็นมหาโจรในข้าของกูดีปิ้นปล้นทุกอย่างเพื่อจะทำให้ไหลานตัวเองเนี่ย oh. เขาเรียกห้านตัวเองก็คือชัยวร,รมันที่เจ็ดเนี่ยืดน oh. นายแล้วก็จะสะละราชบัลลังก์ออกแต่ทีนี้บัลลังก์เนี่ย พอมันไปอยู่ก็ใช้วัลลามันทีเจ็ดแล้วมันเหนียวอย่างก็แตงเมรนี่มันไมุ่ดสักทีก็เลยเป็นเหตุทําให้พ่อของใชวัยวามันทีแปดนี้เนี่ยตั้งข้อรังเกียจดาเลวดาอีกสาบแช่งเราสาบแช่งอีกทุกวันจะต้องประชุมกันจัดงานกินเลี่ยงไม่ใช่ว่าเลี่ยงเพื่อหาเงินนะเลี่ยงเพื่อเอาใจอำมาต หรือสีปุโรหิตทั้งหลายว่าจะช่วยตัวเองเนี่ยเนี่ยแย่งชิงราชบัลลังก์ของชัยรมันที่เจ็ดได้อย่างไงทุกสามวันเจ็ดวันจะต้องเลี่ยงใหญ่เลี่ยงอยู่นั่นแหละเลี่ยงเพื่อต้องการอยากจะให้มีพรรคพวกที่ซื่อสัตย์บางทีอํมมา์ก็ให้ข้อคิดว่า ไปซื้อใจพวกทหารคนสนิทของชัยวร,รมันที่เจ็ดน่าจะได้แต่ก็มีทหารอยู่บางคนนี่แปลพักไปเป็นลูกนอกพ่อของชัยวร,รมันที่แปดเพราะเขายื่นข้างนินเดือนให้แทนบวกตกัสวัสดิีการเงินทนทอมได้มากแต่ทีนี้เนี่ย พอแต่เอาใจเอาศักดิ์ศรีไปขายเขาปั๊บเวลาใช้วร,รมันเนี่ยไม่ได้ไปไม่ได้ไปตรวจเยี่ยมตามกระทรวงต่างๆมันเกาหูไปนาตาไปไร่ทำให้องค์กรนั้นๆเนี่ยเขาเรียกว่าถูกโกงเขาเรียกว่าถูกโกงถูกปลอมแปลงได้หลายอย่าง แต่คนยังใช้วรมันที่เจษนี่ท่านรู้อยู่แต่ว่านิสัยพระโพธิสัตว์นั้นเนี่ยท่านตีเนียนท่านไม่กระโดกระเดกทัาตัวมันมือนก็ว่าเป็นคนที่อ่อนฮัดอ่อนการศึกษาในที่สุดทหารที่เคยจงรักภักหีีกับท่านเนี่ยหลายๆคนเนี่ย ก็เลยถูกซื้อตัวไปเป็นบริวารของพ่อของชัยวร,รมันที่แปดบางทีก็ทำให้มันก็มันก็ไปทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนโดยการไปดักปล้นเงินเดือนของทหารที่อยู่ตำชัยเดชบางทีมันก็ไปตั้งกองโจร มาปล้นสดมเมีย <c> ท <oughs> หารซึ่งกำลังทำมาหากินอยู่ตำชนบทขัวไปอยู่ใช้แดนเมียอยู่ตำชนบทมันก็ไปทำตัวไปปล้นเขาจนเป็นเหตุทำให้ทหารที่อยู่ตำใช้แดนนั้นเนี่ยไม่มีกระจิตกระใจที่อยากจะดูแลบ้านเมือง อันนี้คือพ่อของชัยวรมันที่แปดนี้เนี่ยสร้างวีรกรรมไว้มากแต่ทีนี้ก็ส่งลูกชายเนี่ยมาอยู่กับชัยวรมันที่เจ็ดยกให้เป็นลูกบุญธรรมแต่ว่าลูกมารับหน้าแต่ว่าพ่อไปสร้างไส้ซึกเอาไว้อยู่ข้างนอกทำอย่างนี้อยู่ตลอด จนพี่น้องเนี่ยเรียกช้ยวรรมนไปถามว่าช้ยน้องสังเกตไหมแต่ก่อนแตกี้เนี่ยทหารไม่เคยกระด้างกระเดือนโจนไม่ชุกชุมงิ่นเดือนที่ที่ส่งให้ทหารตาำชายแดนไม่เคยถูกปล้นสังเกตไหมว่า มันมีอะไรบ้าไม่ชอบมาพาคกลทีนี้ใช้วัลามันทีเจ็ดนี้เนี่ยท่านก็นเลยบอกอาอาบอกป้าป้า,ปาพี่น้องเนี่ยที่เป็นผู้หญิงน่ะบอกว่าทำไมผมจะไม่รู้แต่ก็ช่างเถอะเขาทำยังไงเขาได้อย่างนั้น